มีผักกระเฉกไว้กินเอง มีท่อระบายน้ำที่สุดยอด
แต่แต่ไปหอดงานนะเป็นหมอกินหมอหาพอกหนึ่งตาหกหก อันนี้มันหลุดมันขึ้น
ที่นี่เถียงนาคอยนาง
อาชีพเลยสีมัน
มีสาดและหมอนผืนใบไว้เพื่อบริการ มีทุ่งดอกบัวที่สวยงาม ที่นี่เถียงนาคอยนาง มีต้นมะกอกไว้บริการด้วย ถนนปลอดภัยเพื่อคนมาเจอ ที่นี่เถียงนาคอยนาง มีสะพานข้ามคลองที่มาตรฐาน ท่านใดที่สนใจจะเข้ามาพักติดต่อเราได้ที่เถียงนาคอยนาง